โอ้ หน่วยบักใหญ่เลย
แต่
โอ้ ยังนี่ อุ้ยหน่วยบักใหญ่เลยจ้ะปู
อืมใหญ่แล้ว ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้อีก
เออ
หน่วยใหญ่
น่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยผมบังหุ่งจักหน่วยสวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์เด้อจ้า สอนบังหุ่ง สติ๊กจะพาพี่น้องมาเบิ่งมักถั่วเฮาออกหมากเต็มแล้วจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บมันนี่ สุกแล้วเอาไปบ่มมื้ออื่นก็ผ่าได้ บังหุ่งเฮาก็สุกเต็มเลยทั้งคนทั้งเป็ดกินนำกันเลย แล้วก็ ให้สาวต๊อกแน่ให้ลุงแน่มันมันสุกหลายอีหลีจ้ะต้นที่อยู่ข้างบนผู้เด้ออันนี้สาวติ๊กลงมาข้างล่าง นี่จ้ะพี่น้องหลายคนก็ถามหาต้นบักนาวสาวติ๊กนี่เด้อต้นบักนาว นี่ ออกหมากออกลูกแล้วเด้อ จ้าเด็ แต่มันสิจับทำไดบ่ลูกนี่เด้ กำลังออกดอกเลย มะนาวแป้นซื้อต้นเพิ่นมา ปลูกได้ปีนึงเลยได้นี่ได้จากต้นน้อยๆกันนี่ บักใหญ่เลย ออกดอก พอได้กินเดี๋ยวเขาซื้อเพิ่มอีกจ้ะเอามาเพิ่มอีกจักสองสามต้นพูนแหละ <coughs> มะเขือนก็ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วกินเรื่อยๆเด้อจ้ะ มือน่ะสาวติ๊กก็เก็บไปบักหลายนึงนี่เด้ เอาไปแกงกะทิ ไก่มือก็ได้นี่เด้ กับ ป่นกับเจียวแบบนี้นะ อึ๊บนี่เด้เต็มเลยโอ้ยกล้องก็ได้ใกล้หลายกับโบอยากโฟกัสนี่จ้ะเด้ ขนาดเก็บเรื่อยๆได้นี่นี่มันพอได้กินจ้ะนี่เด้นั่นนะ เด้ดินี่เด้ มันก็ออกดอก นี่ อัปเดตผักให้พี่น้องเบิ่งกว่ามือนี่ก็สิบ่ได้พาเขาป่าเขาดงคือกันละมือนี่ก็ได้สติ๊กสิไปธุระ สวยจักหน่อยเอ็ดครัวต่อนี่แหละ เมื่อวานนี่เอ็ดครัวเออนึกว่าบอกพี่น้องเลยลืมดินี่นี่จ้ะถั่วเขาออกแล้วเด้อนี่โอ้ นี่ดิเลื่อยไปน้ำดินอยู่นี่ดิ นี่ดิ พูดดิถ้าเพิ่นได้ออกแล้วก็พูดดิ พู ยังน้อยอยู่ก็มีเด้อจากเขียวๆมันเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นั่นนะ เต็มเลย แต่หน้านี่หน้าแรงพี่น้องจ๋ามันมักมีมดไหม สติ๊กเอาสไลด์มาฉีดเลยมันก็โบไปนี่ มันมันมันกัดดอกถั่วสติ๊กนี่เห็นมั้ยนี่ มดตัวใหญ่ๆนี่จันแบบนี้นี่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  บอกนั่นนั่นนั่นน่ะ นั่นแหละมันกัดดอกถั่วจ้ะ <coughs> ตักสีกำจัดมันแนวไหนนี่นี่นี่เวลามันออกมาดอก มดนี่ก็มาเห็นมากัดมากินเลยจากที่จะเป็นหมาก ถั่วก็คือ หล่นเบิด ดิ ฉันไล่เอาไปอยู่เลยนี่ดิ โอ้ยของ หอยต้องเน่งต้องเน่งอยู่นั่นน่ะ นี่ดิดอกไปเบิดแล้วนี่เห็นไหม มดเห็น บ่อยากฉีดยาฆ่าแมลงนะ ถั่ว ออกดอกแล้วเด้ออันนี้ก็ได้ นี่จ้ะนี่นี่นี่ ต้นอีหยังเฮา ลืมแล้วลืมชื่อแล้วฮะดิ เออ ออกดอกแล้วเด้อจ้ะ ถั่ว เต็มเลย กำลังออก ผลให้เรากิน แตงก็ได้ ดอกเหลืองเต็มเลยแต่ยัง เริ่มแล้วจ้ะเริ่ม เริ่มจะออกลูกแล้ว นี่ดิ นี่ออกดอกแล้ว ถั่วบักแตง บรรยากาศยามเช้า เมื่อวานนี่ไม่ได้พาพี่น้องไปทางไหนบ่มีฮอตคลิปลง ในดอกแคกะ ชุดใหม่จ้ะ ชุดเก่าหำพักไปชุดนึงและออกหมากเลย นี่กำลังเริ่มออกดอกชุดใหม่เลย เมื่อวานพากันเอ็ดครัว ทำครัว นอกบ้านเมื่อวานนี้ ครัวน้อยๆพอได้ ตั้งเตา ก่อฟืนดังถ่านเอ็ดอยู่เอ็ดกินข้างนอกเนาะจ้ะ อันนี้บัก กระท้อนเด้อนี่เด้อหรือหมักต้องนี่จ้ะงามขนาดเลยพูแผ่กิ่งแผ่ก้าน พี่น้องจ้ะมันเป็นอันนี้มันคืออะไร ถูกไหม เชื้อรามันเบาะบักต้องมันมักเป็นเบาะนี่ ทำยังไงตัดถิ่มบ่นี่ ตายได้เด้นี่เนาะ นี่ดิ ใบอุดปูดอุดปีดแบบนี้ นั่นน่ะนั่นน่ะ มันเกิดจากอะไรเราต้องทำยังไง ตัดใบทิ้งบ่ นี่ดิ โอ้ยนี่ดิ น่าเกลียดขนาดเลยแต่อีหยัง เนี่ย อืม เก็บมะหุงก็บัดนี้ เก็บมะหุงแล้วจะพาไปเบิ่งมะเขือเทศ โอ้ยพนะ โอ้ยหนักมาก สองโลอยู่บนละนี่ หน่วยมักใหญ่ แต่ซื้อเพิ่นเพิ่นขายหน่วยประมาณนี้ค่ะประมาณสี่สิบห้าสิบบาทพอจะนี่ถ้าหน่วยใหญ่ๆรุ่นที่เคยเก็บประจำค่ะประมาณหกสิบเจ็ดสิบ บางหุ่งหน้าแรงมันหวานหวานเด้อจ้ะ มึงขาเฮากะ เตะโกต้นเขียวเลยจ้ะ ขาสามสุมสามโกบึงมันเตะสติ๊กรดน้ำนี่หน่อน้อยแทงเต็มเลย เด้
สวัสดีครับ มะละกอก่อน สุกอีกแล้ว
โอ้ หน่วยบักใหญ่เลย
เป็นเต็มเลย เอาหน่อยนู้นเนาะ
จ้า หน่วยนี้พอดีแกงส้มเลยเต็มๆแบบนี้
นี่ เอาไว้ก่อน อืม
เก็บผักหุ่งอีกแล้วเช้านี้ ติ๊กไปถ่ายถั่วพี่น้องเบิ่งมันเป็นหมาก
อืม
โอ้โอ้ค่อยๆย่าง
แตงก็ออกดอกงามขนาด
จ้าติ๊กถ่ายพี่น้องเบิ่งละ
อืม
โอ้ เจ็ดสิบแปดสิบผลขายหน่วยนี้ในตลาด
พูดแล้ว ในตลาดตกใจ
เห็นราคา
เห็นราคามันคือแพงแท้
<laughs>
มะละกอก็ไม่ได้มะละกอผัดมะละกอบ้านเราเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ยเนาะ
เนาะแต่มันสุกแล้วมันแพงแต่ว่า
แต่มันสุกแล้วมันแพงมาก
หน่วยตำนี่ก็แพงนะสำนี่ก็ยี่สิบผุนบ่มีเด้อสิบบาท
อืม
เออสำนี่หน่วยละยี่สิบผุน
ยี่สิบ ซัมมันนี่สิบบาท
หน้าแรงอยู่สะ นี่
หน้าแรกหน้าฝนก็เป็น
นี่ โอ้
ราคานี่ฮะ
ใหญ่มาก บ้านสติ๊กหัวแพงเนาะ
นี่พี่
แต่บอกเคนสติ๊กของบ่จักความขายบ่ได้ติดป้ายวะ บุฟเฟ่ ลูกละ
ลูกละยี่สิบมันเลือกเอาโลดนั่นแหละ
เออ
นะ
ก็เจ้าก็มาเอาหน่วยใหญ่ๆพี่เล็กบอกเคนเอ้ย
อย่างเจ้าเลย
ยกพี่แล้ว ติดป้ายอยู่หั่นเลยเนาะ ลูกละยี่สิบ
เลือกเอาโลด
มาเก็บเองแล้วแต่เลยน้อยใหญ่ก็แล้วแต่เลย อ่ะสติ๊กสิอ้างมะเขือเทศพี่น้องมันมันสุก
เป็ดกินน้ำของท่านแหละนี่ก็ได้
เออทั้งคนทั้งเป็ดเลย นี่จ้ะอ้างมะเขือเทศพี่น้องก็ เบิ่งพริกเฮานี่งามครับ มันสุกเต็มแล้ว แต่ว่า ถ้าเฮาสิกินเฮาค่อยมาเก็บเอาจ้ะ สดๆจากต้นนี่แหละมันจังแซ่บ นี่ป๊าดพี่น้องสุกแต้มเลยเพิ่งรดน้ำด้วยจ้ะมันก็จะเปื้อนดินจักหน่อย บอกเคนทำข้างขึ้นมาเลยเด้อนี่ดิ ยกมันขึ้นมาเลยคุณนะ อืมผู ภูองตองต้องให้มันแดงแบบแดงแป๊ดแบบนั้นมันจังแซ่บเอาไปตำบังหู
เริ่มแล้ว
เอาไปเอ็ดแจ่ว
นี่ดิช่อ
มะเขือเทศแม่น
ช่อนี่ก็ดี
พี่พี่สติ๊กออนซอนทางพี่ มันแดงขึ้นคู่มือเลยเนาะ
อืม
นี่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 โชว์นี่
ในเนาะ
ข้างในนี่มันเด้อ ผู้จ้ะ โอ้ยผุนแดงแดงเข้าข้างในฟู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 
เต็มเลย
เต็มเลย
มันแตงโมเฮานี่เอ็ดอะไรนี่
โอ้ นี่ดิ ฮะ
นี่แต่ไหนมันโดนตัวเจาะมันด้วย นี่นะ
เออมดแมงหั่นแหละ
อืม โดนเลย มันโดนเจาะ
<laughs> เออมันเดินเจาะแล้วพุนหมดเลย
เราต้องเอ็ดอะไรนี่น้อยๆแบบนี้ ใส่ตะกร้าไว้บอกนี่เลย
บรู้คือกันเด้อ
นี่ ตัวหน่อยนี่มันรอดอยู่นี่
แตงโมพี่น้อง
ก็ตัดเนี่ยใส่ตะกร้าไว้เลยนี่เลย
เออ นี่ดิ มะเขือเทศยังใหญ่กว่า เออ
หนึ่งน้อยบ่
บ่
บ่รู้เลยหนึ่งน้อย
เออถ้ามันสุกนี่พอกันกินบ่ล่ะ
เออ เลี้ยงไว้ก่อน เรารุ่น
กับอีกหนึ่งอย่างที่สาวติ๊กอยากอ้างจ้ะนั่นก็คือถั่วปี
ปี
กอเดียวแล้วจ้ะออกดอกออกหมากแล้วเนี่ยดิใกล้จะได้เก็บตำแล้วจ้ะ
บางคนเพิ่นว่า ถั่วปีฮะมันจะเป็นปีละเทื่อ แต่เขาปลูกยามไหนฮะ มันเป็นตลอดเนาะบ่ต้องรอขวบปีขวบหยัง
แมน ตอนนี้ออกดอกเต็มเลยจ้ะ
ดอก
นี่ดิหักย่านแต่มดนี่แหละบอกเคนเอ้ยนี่
ธรรมดา
สไลด์เอาไม่ได้อยู่เด้
ชุดเลข
เออมันหอมขนาดเลยเนาะ
เลข
ตรงนี้ ต้นเดียวได้นี่เบิ่งมันแตกยอดแตกกิ่งแตกก้านออกอุ้ยพิลึก
ต้นเดียว บ่เบิ่งต้นมันดิ
บักใหญ่เลยอยู่ข้างในผู้ต้นมันแนมบ่เห็นดอก
นี่ดิ นี่ดิ
นี่พี่น้องไงมันออกดอกนี่ พวก
โอ้ฝั่งนี้
นี่ แม่นเบิดเลยนี่
ฝั่งนี้ก็งามโอ้
นี่ดิ เป็น
ย
ฝักเล็กๆอยู่นี่ นี่ดิ
ไอ้ ผักแพรนี่เอ้ยหาได้มาทั่วเด้เนาะ
เป็ด ต้มข่าเป็ดทำมาสู้
นี่เด็กเครือเพิ่น โป้มือพี่
แมน
ต้นเดียว
โอ้ยมึงถั่วต้นเดียวนี่ไฮเดะ เมื่อวานเพิ่งฉีดสไลด์ไปวันนี้มันกินดอกฉันแล้วหรือมันหล่นวะ
มันล้วน
แม่นบอกบอกเคน
มันถอดออกจากจุกแบบนี่เด็ถอดออกตัวนี้มั้ง
เออแม่นถอดออกจากจุก
เดี๋ยวถอดออกจากตัวบนเลย
เออลุงบะมดกิน
มันจะถอดออก
เป็นทุกข้อเลยถั่วก็ได้
นี่ดิ
นั่นแหละ
โอ
ถั่ว้ปีไหมคุณเนาะ
พลาดมันไปนี่แหละ
นะ
มันซาลงนานเดี๋ยวมันก็นั่นไปเอง
บัดลงนาเขาได้เอาออกได้นี่เนาะ
เอาออกแหละ
โอ้ยแต่ได้กินอีกหลายเดือนอยู่ดอกมันมันออกดอกให้กินแล้วเพื่อ
สองเดือน ลงนาก็ พฤษภาปะ
เออถ้าเฮาดำเอาค่ะมิถุนาผู้แหละ
โอ้โห
ถ้าเฮาหว่านนะพฤษภา ได้กินเพิ่งมีนาเองเนาะ
ไม่เห็นอีกสองเดือน
เมษาพฤษภาเออได้กินอีกสองเดือนผู้
เดือนสบายสบาย
แม่นพัก
เป็นเด็ก
อันนั้นผักแพรวเด้ออันนั้นมะเขือสาวติ๊กไปทางไหนสาวติ๊กก็ต้องเอามาปลูกมะเขือคืนเพราะสาวติ๊กชอบทำประจำ
หน่อย อืม ยามอันนั้นเนาะ
แมน ข้างบนพูกะ
ยามน้ำมา
นั่นน่ะมะเขือเทศเด้อนั่นน่ะ
ไอ้ซอนมะเขือเทศนะ
เออบังหุ่งในครัวน้อยบอกเคนยังบ่แล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวแล้วเราค่อยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานพากันเอ็ดครัวนี่แหละเป็นอย่างคือบ่มีคลิปเมื่อวานนี้ดิไปซื้ออุปกรณ์
นี่มา
พากันเอ็ดลงครัว
ทำเองบ้าน
บ้านๆทำเองจ้างสร้างเพิ่นกันหลายบาทเนาะ
ๆเออ
ทำเองพอได้กันแดดกันฝนใช้ได้คือเก่า
นี่คือเก่า
บ่ต้องสวยหรูแล้วบัดนี้ ครัวข้างนอกบ้านจ้ะ ครัวไทยๆครัวบ้านๆเฮานี่แหละเอ็ดเองนี่ดิ ทรงกระสีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยก็ยามัน กันแดดกันฝนได้เป็นพอ ยังไม่ได้รดน้ำมันนี่จ้ะไอ
มันซุ่มอยู่แล้ว
ต้นหอม
รถเมื่อวาน
เออเป็นหัวเลยได้นี่บอกเคน
อืม
โตมันแก่ไว้เอาแนว คือสิบ่งามเลยแหละเบิ่งแหละ นี่ดิ เพราะว่าอย่างถึงบ่งามหึ
มันแดด แดดแห้งโพดบ่
หัวพันธุ์ที่เราเอามาปลูกมันบ่งามสติ๊กเขา
อืม
ตอนแรกคิดว่ามันฝ่อเบิดแหละไปลองบีบเบิดเบิ่งแบบเหมือนจะฝ่อแต่ยังมีเขียวเขียว
เราก็เลยมาจิ้มจิ้มไว้เนาะ
แม่นแต่มันขึ้นมันก็บ่งามปานใดจ้ะแต่ก็กินได้แล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์อีกก็ได้นี่ผู้ยาวไปฮอดผู้ อันนี้เด้ออัปเดต มันคือบ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้องขอความรู้เนี่ย
บุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้ว แต่แบบเม็ดนี่เด็ นี่เด็
ใช้เวลานานบ่
นี่ ผักบุ้งแก้วเลยนี่ค่ะแต่สติ๊กเอาแบบเม็ดมาลงเห็นดิ อืมยังอยู่เท่านี้อยู่ปลูกตั้งนานเลยยังบ่แตกบุ้งแตกยอดอีหยังเลยถ้าเป็นผักบุ้งจีนนี่ได้กินแล้วป่านนี้
กระเทียมเด้อ
จ้ะกระเทียมก็เอามาปลูกไว้นี่ดิ
อืม มันเป็น
บ่เป็นในนั้นก็พอได้กินใบก็เอาดอก
มันเป็นหัวบล่ะ
นั่นเด็ นี่ผักสลัดเฮากินบ่ทันไม่เป็นไรเรามีน้องเป็ด น้องเป็ดกินช่วยอยู่นี่จ้ะ ส่วนอันนี้หันแตกอันนี้เลยเด้อ ไอ้กล้วยหอมน้องบอกเห็นเนาะ
กล้วยหอม
กล้วยหอมนี่ดิ โอ้ค่อยมันรอดพอเพราะมันเป็นหน้าแรกเอามาปลูกปีใหม่ที่น้องอิ๋วมาช่วงขึ้นบ้านใหม่เอาเอาหน่อพันธุ์มาจากกระบี่กล้วยหอมทอง พันธุ์จากกระบี่ รอฝนพู้นแหละ ฝนแล้วมันก็ค่อยเป็นต้นใหญ่ค่อยว่ากันเนาะ
หมกบวบประจับมากเลย
ใจ เนี่ยมังหุงต้นนี่พี่น้องจ๋าดกบ่
หน่วยยาวๆกัน
หน่วยก็งามงาม ไผ่มากเอาต้นนี้เด้อไปตำ <laughs> แต่ตอกมาเมื่อวานก็เอาต้นนี้
หน่วยยาว มันมีแบบมีเชฟยาว
<laughs> พอไหนมาขอก็เอาต้นนี้ มามาอัปเดตพักเฮา มือนะเฮาซื้ออย่างก็มา
มะม่วง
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 เงาะ
เงาะจ้ะบอกเคนเตรียมสีล่างรถ เพราะว่าเมื่อวานขนไม้มาทำครัวเปื้อน
มะพร้าวก็มี
มะพร้าวน้ำหอมเลยเนาะ
มันหอมเตี้ยเหรอ
นี่แหละมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยนี่เดี๋ยวจะไปเอาข้าวกะทิมาลง จักต้นสองต้นอยู่ดอกรอฝนจักหน่อยก่อน
พร้าวมีสองต้น
สองต้น ตะไคร้เฮา
งามคัก
งาม
โอ้ใหญ่อีกแล้วหมกบวบ เป็นทางกันนะ
อัปเดต ผักสวนครัวนี่แหละมือนี่ นี่ หน้าเล่งกันยังมีบวบกินเด้อนี่เด้อปลูกเองพร้อม ต้นนี่แหละ กินบดแรงบดฝนบอกเคนทำข้างขึ้นใหม่เลยนี่ดิ
นี่จะติดเดียว
<laughs> นี่ดิ ตอนแรกมันล่มลงทำข้างขึ้นใหม่แต่บอกเคนรอบนี้ขุดลงลึกๆ
โอ้แม่น
เพราะว่าอย่างประสบการณ์ปีที่แล้วล่ม
ลม ลม
มันล่มพับลงเลย นี่ดิ
ลมหัวกุดหัวบุ๊บเลย
เออ นี่แหละ ผูอันนั้นกับปลูกอันนั้นด้วยจ้ะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรผูเป็นตอเป็นตออยู่ผู อ่ะเช้านี้ก็บ่มีหยังหลาย นี่แหละ มาอัปเดตสวนนะพี่น้องเบิ่งพาเก็บมือหูพริกกระซุกเต็มต้นอีกแล้วจ้ะแต่สิบ่ได้เก็บอ้างพี่น้องหรอกเพราะเก็บหลายรอบแล้วเนาะบอกเคนเนาะ
นี่
เต็มกอเลย
นี่เดี๋ยวต้องเตรียมหน่อไม้มาแกงใส่เลยนี่
<laughs>
บวบน้อยนี่
แม่น มามาเบิ่งมะม่วงบัดนี้
ใหญ่เลยเด้ ใส่มือเลย
สิได้ พันหยังอันนี้
เขียวเสวยยักษ์
โอ้ โอเคใส่มือเอ็มกี้นี่ดูนี่เหมือนบักใหญ่เลยเนาะ
นี่ ใหญ่เลยเด้ไม่รู้มาสิ หล่นไหม หน่วยในน้อยส้มเลยให้มันมันหล่นนะไหม
อืม
เขียวเสวยยักษ์เขาวะไม่รู้จะยักษ์ใหญ่ส้มไหนมันเป็นปีแรก
<laughs>
ปีที่ปีปีที่แล้วหันมันหล่นหมดเนาะ
แมน
เป็นปีแรก ยาคูนี่นี่มะม่วง มะม่วงเหล่นี่ มะม่วงเหล่นี่ก็ใหญ่เลย ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่อีก
โอ้
เป็นมือเลย
มันบักใหญ่พุ่นข้างหลังพุ่น
นี่ออกอีกปุ๊บอยู่
พอแล้วอย่าออกหลายต้นสิหยอดเอาสำนีแหละเลี้ยงต้นค่ะเอาโอเคนั่งนั่งกับมะม่วงดูขอสักรูปหน่อยดู
ว่าแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็ล้นแต่ว่าเห็นดิ
อุ้ยจริงดิ พี่น้องจ๋า
เฮ้ย มะม่วง
ได้กินเด้อเด้อบัดนี้เด้อหวังว่าได้กินแล้วเนี่ยเนาะ
มา มากินแล้ว
สุกบ่สุกบ่รู้แหละแต่ที่แน่ๆค่ะสำนี้ก็ถือว่าได้กินแล้วนี่
มะม่วงเหละ
ดีดิ อืมยังนี่ อุ้ยหน่วยมักใหญ่เลยจ้ะโอ้
ใหญ่แล้ว ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้อีก
เออ
มะม่วงอะไรนะเด็กจักรพรรดิบ่
นั่นแหละ เขาปลูกประดับหัน
เป็นว่าปลูกประดับมางาม
งาม แต่ถ้าถามว่ารสชาติ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ต้องรอลุ้น ต้องรอลุ้นมันก็ยังออกอยู่แต่มันก็หล่นแต่ว่าเนาะ
เออมันหล่นมั่งอะไรดีแล้วพอแล้ว
นี่ มันหล่นเลย
เอาสำนี้แหละสี่ห้าหน่วยต่อต้นเนี่ยแหละ
อืม
อันนี้ไอ้ม่วงเบาเนาะคือสิบ่จับดอกกระยามัน
ดี มานี่แหละ
นี่เด้มะม่วงเบาใต้
นี่ดิ นี่ดิ
ที่ไหน
พวงนึงอยู่นี่ดิ
เอานี่จ้ะ
เพื่อหล่นแต่ว่า
อันยกขึ้นมาด้วยค่ะ ใบบัง ดี
ม่วงเบา
มะม่วงเบา นี่จ้ะ
ม่วงเบา เบาเบาบลูเลย
อืม
มันเป็นหน่วยก่อน
แล้วก็
มาดึกใส่กันลองเบิ่งเบา
<laughs> แล้วก็พริก หยวกนี่จ้ะ
ที่นั่งก็ประทานบักเคไปพัดกูมือมือละสองสามหน่วย
แม่ เก็บให้อิงแหน่มือนี่จะเอาไปพัดกะเพราเลยนี่
อืมเห็นไหม
เก็บให้นี่นี่นี่หน่วยนี่
แดดก็แห้ง เหี่ยวหรือว่าแก่บุ
แกะตือเอาสักสองหน่วยเด้อ สองเม็ดเออเอินเป็นหน่วยมันใหญ่เด้อสะ เอาสักสองเม็ด
อืม
อืม นี่แหละนี่เด้ เดี๋ยวที่สิผัดกะเพราเช้านี้
มันจะหน่อยก็แดงเลย
อืม มันโซน
แดงก็แซ่บ กินน้ำก็พลาดกินอย่างก็ได้
ไป มาพี่บันนี้มาเบิ่งอันนี้
แซ่บ
มือน่ะเพิ่งซื้อมา
โชคอะไร
โชคอนันต์
ใช่ไหม
แม่น ซื้อมาต้นละร้อยห้าสิบหมื่นต้นบักใหญ่ มาบุก สักสองอาทิตย์ได้บอกบอกเคน
ลงดินเลยกับพุ่น
เขาซื้อกลางเดือนที่แล้วเลย
กลางเดือนสิบวันที่สิบหก
วันที่สิบหกของสิบหกกุมภา
นี่สิบหกกุมภา
เออมาแล้วก็บอกคิดว่ามันสิออกดอกเนาะ
นี่
บอกเคนทำหลุมจ้ะขุดลงไปเลยใส่ปุ๋ยคอกใส่
เก็บ
แกบใส่ดินปลูกก็ว่าไปเอ็ดวงใหญ่ๆเลยเอาต้นมะม่วงลงรดน้ำตลอดแบบนี้ว้ายน้ำขี้เป็ดโดยเฉพาะพี่น้องจ๋าเวลา ตัก
ดูตักน้ำเป็ดออกมา
น้ำเคลียร์ขี้เป็ดแล้วก็เอานี่ดิเอามาเทลง
จับขนาดดอก
อ้างมังหุ่งพี่น้องต้นนี้เนี่ยย่างไปอ่ะระวังเคี้ยว
อ๋อ มีอ้อมเฮือนนี่ดีได้หมดหู
<laughs> มีทุกทิศทุกทาง
มีทุกทิศทุกทางเลย
มังหุ่ง บักกล้วยก็ ออกเครือให้เฮา
เห็นไหม นี่เป็นหน่วยใหญ่
นี่นะพี่น้องจ๋า โอ้ยผมมังหุ่งจักหน่วยนี่สี่หรือห้า
ห้า
อืม
ชุดชุดนี้ห้าแล้วก็เป็นเราชุดใหม่
อันนี้ออกด้วยค่ะ ชุดใหม่
นี่ชุดใหม่
นี่จ้ะ เวลาหมึกคือเก่าอันนี้กับเวลาเบาเคนไอ
อืมรดน้ำเป็ดเอ้ยเปลี่ยนน้ำเป็ดเนี่ย
เปลี่ยนน้ำ
กล้วยเกยแม่นเมื่อไหร่ได้กินน้ำเป็ดเมื่อไหร่แต่นี้
นี่ดิ ก็เอา พวกฟางพวกขี้เป็ดอหย่างบลูแหละมาเทลงโคนเพื่อนนี่จ้ะก็เลยงามพวก
เอาไป งามขนาด
ต้นกอกต้นกล้วยก็ได้พวกออกปีใบเขียวขนาดหน้าแรงเลยนี่เนาะ
ขนาดนั้นเลย
เออเห็นดิโอ้โหเขาก็มีทุกทิศทุกทางเลยพวก
กล้วย
คือเก่าพันนี่แหละใบใหญ่ๆแบบนี้แหละ
ใหญ่อ้อมบ้านเขาปลูกชุดเดียวนะแล้วที่เหลือขยาย
<laughs> อ้อมบ้านเลย เออหวานเธอเดียวเนาะ
ปีหน้าเดี๋ยวเอาลงคันนาเต็มไปแถวไปเลย
แมน เอามือนี่ก็บ่มีอย่างหลายจ้ะนี่แหละอัปเดต
จะปล่อยธรรมชาติ พาเลาะ
ของอยากของกินรอบบ้านคือเก่า
นี่
คือสิบ่ได้พาไปหาอยู่หากินทางไหนหรือพาแล้วค่อยรุ่นกันอีกทีเนาะ
ใช่ ตอนนี้เร่งเอ็ดครัวให้แล้วก่อน
จ้าเดี๋ยวเพิ่นแห้งว่าเดี๋ยวฝนสิมาได้นี่
เดี๋ยวฝนมา ยากเนาะ
แมน
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ